ให้ดูแลสุขภาพประชาชนให้ประจักษ์และซาบซึ้งในหัวใจของ
หน้ามือไพล่หลังนะครับ ในห้องบริการของเราด้วยนะครับ พิธีกรนะครับทหาร กรวยดอกไม้ธูปเทียนแพตามลำดับนะครับ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ตึ๊บ
ท่านทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธี ขณะนี้คณะกรรมการพระเกียรติพระวินัยนะครับได้เข้าสู่ฉากการถ่ายทอดแล้วนะครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้านายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยผู้บริหาร ส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัด และข้าราชการรวมทั้งประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ทุกภัยให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ปวงประชา ทั้งอย่างพระราชทานทั่วราชอาณาจักรในวันนี้เพียงองธุลีพระบาทที่ส่องสว่างกลางดวงทั้งเหล่าประสบนิกรตลอดไป ในสุภาวะ ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพระรานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
และบนเวทีขอครับส่งให้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
แถบชายแดนต้องการอะไรอย่างยิ่งครับนะขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นะนำสิ่งของเหล่านั้นมามอบให้นะครับ พิธีครับท่านนายกปัญญาพัฒน์